จากพระสนมระดับสูงสู่การเป็นกบฏ คนคนนั้นคือพระสนมโหลวหลันค่ะ พระสนมโหลวหลันก็คือลูกของชิโชนั่นแหละคุณผู้ชมฮะ แล้วชิโชอ่ะเป็นตระกูลขุนนางที่แบบตระกูลใหญ่มากอ่ะคุณผู้ชม feel คล้ายๆของลากันนั่นแหละตระกูลลานะฮะตระกูลชิกับตระกูลลามันแบบพอๆกันนะคุณผู้ชม ซึ่งไอ้ตระกูลพวกนี้จริง ๆ แล้วจะตั้งราชวงศ์อีกราชวงศ์หนึ่งเลยก็ได้นะฮะแต่แนวทางของตระกูลลาก็คือเลือกการเป็นกลางนะคุณผู้ชม แต่ชิโชอ่ะ ไม่ใช่ ในตอนล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมตอนที่จินชิมันจะไปหาหลัวหลันเพื่อที่จะถามเรื่องเกี่ยวกับ maomao พอนางไปถึงอ่ะนางก็จับพิรุธได้ว่าเฮ้ยไอหลัวหลันที่นั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยแม่งคือตัวปลอมนะเพราะกูจำได้หลัวหลันตัวจริงมันไม่มีนี่ นี่
ไม่มีขี้มาจาก
นางก็โมโหจับหน้าบีบแมวกูอยู่ไหน <laughs> ทีเนี้ยจินชีก็รู้แล้วพระสนมหลวหลันอ่ะมันไม่ได้อยู่ในวังหลังแล้ว เท่ากับมันหนีออกไปจากวังหลังก็ถือว่าเป็นการกบฏนั่นเอง เพราะว่าการที่ขุนนางใหญ่อ่ะเอาลูกสาวมาเป็นพระสนมของจักรพรรดิอ่ะมันเป็นผลดีมากๆกับราชวงศ์เนาะ feel คล้ายๆการควบรวมศูนย์อำนาจไว้ที่ราชวงศ์นั่นแหละคุณผู้ชม ลูกของขุนนางมาเป็นพระสนมก็เท่ากับว่าเออเราลงเรือลำเดียวกันแล้ว แต่ภายในเรือลำเดียวกันนั้น ราชวงศ์คือจุดสูงสุดเออ feel อะไรแบบนี้ การที่ไม่ทำตามหรือว่าการที่หนีออกจากโครงสร้างนี้หรือคือหนีออกจากวังหลังเนี่ยก็ถือว่าเป็นการกบฏไงเออก็ประมาณนี้แบบเข้าใจกันง่ายๆนะฮะคุณผู้ชม และตอนเนี้ยนางก็กลายเป็นกบฏแหละ อีกไม่นานเราก็น่าจะรู้ความจริงเพิ่มเติมอีกหลาย ๆ อย่างคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาดูได้ รู้สึกว่ามันจะต้องเข้มข้นมาก ๆ แน่ ๆ เลยเพราะมันใกล้จะจบแล้วแก